ไม่
พี่ตูน
อัน
แป๊บนึงสวัสดีครับ
อันนี้กูนอนอัน
ผม <laughs> เอาพวกมึงแป๊บนึงนะ พวกวันนี้อยู่ในเกม WarZ นะครับ episode ที่4 chapter ที่เอ้ย episode ที่1 chapter ที่4ถูกไหม ถูกอะ
ถูก
ใช่ใช่
ผมพก
โอ้เพื่อนถูก พกผมพก มึงเลิกพกกูไปสักทีดิ
<laughs> พกเพื่อนมาไงพาเพื่อนมาเล่นด้วย
What the fuck happened?
ไปเราเล่นแบบค่อยๆเล่นรอบนี้ใจเย็น
เออเขาได้เออ
กูก็ใจเย็นเสมอ
บอกมึงกับภู ไปก่อนเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ๆ <laughs> กูควรบอกตัวเองกูไม่รู้เป็นเฮียอะไรชอบวิ่งนำหน้าตลอดเลย ไปๆเดี๋ยวกูรอมึงวิ่งไปพร้อมกัน
ไปด้วยกันไปได้ไกล
หมดแล้วไปไปไป ไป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 
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องปืนอยู่
ระวัง
เราช่วยด้วยแก๊ป
ปืนมีอะไร
นะนะ ไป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 
หมดละ ไปไงบอส
เดี๋ยวกูมาเคลียร์ข้างบนให้
จะด้วย กูล้างหน้าอยู่ โอเค เฮ้ยปืน
เฮ้ยตรงนั้นมี
นี่
ของแป๊บนึงขอวิ่งไปดูก่อน
ไปบอส
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยพี่ใหญ่มา
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
โอ้โอ้ ได้ได้เดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไป เดี๋ยวกูไปช่วยเฟสพวกมึงเคลียร์ตัวใหญ่ไป
เอ้ยไอเปาโดนอยู่ตลอดปะ
ไปไป อะไรนะ
โดรน
ไม่กูไม่ได้โดนกูเปลี่ยนสายแล้ว
ไม่ใช่
กูถามว่าโดนอยู่ตลอดหรือเปล่าไอ้สัส
อ๋อหมายถึงโดนยิงอะเหรอ
เออมันยังไม่ตายเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็น่าจะโดนอยู่ตลอด
เออ
เอาขึ้นมาครับ
แหละไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ใช่ หมายถึงโดรน perk โดรนไอ้สัส
เปิร์กโดนกูบอกแล้วกูไม่ได้เล่นสายโดน ไอ้นี่คุยเรื่องเดียวกันปะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ก็กูเอาโดรนมากูเลยถามว่าโดรนมันจะอยู่ตลอดหรือเปล่า
อ๋อมันอยู่ไม่ตลอดเออไอ้เหี้ยคุยคนละเรื่องกันยัดแม่
เออก็แค่นั้น
ไหนเติมกระสุนวะ
ไม่มีไม่มีลงมาข้างล่าง
ยังไม่ถึง
เอ้ยเอาไปเอาไม้เบสบอลมาจากไหนวะ skin นะ
อยู่ๆก็เข้ากูอะก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอยากได้เบสบอลว่ะ
เอาไม่มีหรอกกูต้องมีกัน
ไม่มี
กูยังแต่เบส
โป่งโป่ง
ข้างหลังนี่น่าจะมีนะ
โป่ง โป่ง โป่ง
ใครเลือดน้อยอ่ะมีเลือดน้อย <laughs> เลือดน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
มีกล่องฮิวตรงนี้
ไอ้เหี้ย อยู่แม่งก็มาไหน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 กูข้าง
ตรงไหน
นี่นี่นี่
หลังกู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมกูวิ่งไม่ค่อยออกวะ
โอ้ยเฮียโอ้
โอ
โอ้สัตว์
้ ไอ้เหี้ยกูโดนชนโอ้จะตายห่าแล้ว
นี่แกเล่นอเมริกันฟุตบอลมากไปปะเนี่ย
บอสบอสมา บอสคิวก่อนบอส
มีเลือดเหรอข้างในอะ
ไหนกล่องกระสุนวะมีปะ
ยังไม่ถึง
ไม่มีอ่ะ ที่กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย
ข้างหน้านี่แหละกล่องกระสุนอะข้างบนอะ
เออกล่องกระสุนข้างบนไปไปไป
ไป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 
ไม่มีอะไรเลย
กูว่าแล้วไอ้เฮียต้องมีแม่งดักอยู่
มีแม่มึงดักอยู่เหรอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> แม่กูจะดักไว้ทำเฮียอะไรล่ะ
พูดไปเพราะเลยวะกูรับไม่ได้ว่ะเพื่อน
โอ้โห
มีปืนเจ๋งๆบ้างไหม
อยากได้ปืนรัวแบบ อยากได้ปืนยิงทีละนัด
มึงมาดูซอมบี้ตรงนี้ดิ มหาศาลอะ
มันยืนรออะไรวะ
เดี๋ยว โอ้โหโอ้ my god ถ้าไม่ RPG คงดี
ยิงทิ้งไหม
สาดเลย
ระเบิดอ่ะ
โอ้โห
ช็อต
เดี๋ยวเราเป็นขบวนไอ้เหี้ย
ไอ้เป้าหลัง โอ้
คุ้มกันกูคุ้มกันกู
แป๊บนึง
อ๋อ
reload โอ้โหปืนกู reload โคตรนานอะ
ข้างหลังข้างหลังกูมา ออกมาหากูนี่แหละ
กูข้างหลังมึงเต็มเลย
แป๊บแป๊บ เหี้ยปืนกู reload เป็นชาติอะ100 นัด
เดี๋ยวไปแล้ว
กระสุนมันจะหมดแล้ว ไม่แต่ลูกกระสุนอยู่ไหนนะ
ต้องวิ่งกลับไปอะ แต่ข้างหน้าน่าจะมีอะ กูฟันอะไรอยู่วะเนี่ย ไปไปไป
โอ้ยหัวปลีไม่มีใครเอาเหรอ
ข้างหลังข้างหลังเซฟ
ขอปืนดีๆเอ้ย
มี RPG
สวย เชนซอ
นี่ถ้ากูเล่นเล่นแล้วแบบโทรศัพท์กูหมดที่กูปล่อยเด็ดไว้เนี่ยกูดักกูหลุดเลยเนี่ย ไม่ว่ากูเล่นโดยที่ปล่อยเด็ดโทรศัพท์นั่นเนี่ย
หนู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  อื้อหือโดน
เหมือนกูยิงมึงอะ แก๊ส
แป๊บนึงเจ็บมาก
แก๊สแก๊สแก๊ส
โอ้ ไปไป เปลี่ยนปืนดีกว่า มีปืนอะไรเปลี่ยนบ้างวะ
มีอยู่กระบอกเดียว
อันนี้อะไรวะเนี่ย SMG เอาหมดอะ
ไม่ติด ไม่ดิ
แล้วยิงกลับแล้ว
เหี้ย ไม่มีป้อมปืนแล้ว
ไม่มี มีแต่กลับระเบิด
Unplug that screamer!
ทำไมกลับระเบิดมันเยอะจังวะ
กดลิฟต์เลยไหม
แบบ
ไปไป
เขายังอยู่ข้างหลังกันอยู่
โอ้ยเฮียโอ้โห
ไปไปเอาไป
Shoot that screamer!
เอาไป
ไปไปไป
Let the bodies hit the floor!
ในประตูว่ามีอะไรวะ
ไม่มีอะไรไหม
มีปืนอยู่
Watch out! Explosives!
เป็นไม่ใช่ ไม่มีซีโฟ
Unplug that screamer!
ว่ากูนอนเล่นเกมแม่งเล่นยากจังวะ
เราต้องคุ้มกันในคนพวกนี้ ใครจะอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกเอง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกกู
กูอยู่ข้างในฮะ
ไปข้างในดีกว่า
Ready to launch!
เซตก่อน
เซตก่อน
มีทาง
มันมี
เซตก่อน
มีทางเข้ากี่ฝั่งวะ
เวลาจำกัดให้เซตอยู่
มี มีข้างบนแล้วก็ข้างล่าง
เฟส มีปืนยิงทีละนัดให้มึงอยู่เนี่ยข้างบนที่กู
เอาอยู่แต่ละนะ
Electrogrid set!
ไหนที่เจอบนสุดวะปกติอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อ มันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
ปืนคกวางตรงไหนได้มั่งวะ
เอออยู่นี่
ตรงนู้น โอเค
อุ้ย ปืนนี้ไม่มีใครเอาได้ยังไงสกา
Mortar is good to go.
ไอ้เหี้ยกดแล้วเหรอ หรือว่ามาเอง
They don't stand a chance.
ยัง
ยังมันน่าจะมาเอง
Keep an eye on this auto turret.
มีกล่องฮิวเหลือให้กูไหม
Yes, please.
นี่กูมี medic อยู่ กูอยู่นี่เพื่อนวิ่งไปไหน
เออ นั่นแหละ กูจะไปดูตรงนู้นไงว่ามีเหลือไหม
โดดเข้า กระโดดออก
This'll do.
เซ็ตหมดยัง
เอาละ
โอเค
ไอ้ที่ยิงระเบิดอยู่ไหนวะอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยภูมิมึงอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ภูมิ
ได้
ฝั่งเฟสอะ มันมีที่ยิงระเบิดอยู่
เนี่ยกูใช้แบตโทรศัพท์ตั้งไว้ละไม่ดับแน่นอน นอกจากโทรศัพท์กูจะหลอน
มาทางสเตเดียม
ข้างหน้าข้างหน้าก่อน อ๋อนี่ไงระเบิดกูเจอแล้ว กูมี
รู้สึกไม่คุ้มเลย
แต่รอมันเยอะๆก่อนค่อย
อ๋อมันใช้ครั้งเดียวเหรอ
ใช้ได้ครั้งเดียว หรือเปล่ากูไม่แน่ใจ
เออ
ส่วนตรงนี้เติมกระสุนอยู่นะ
เออมันใช้ได้หลายครั้งเลยนะ โอ้ยเชี่ยล่วง
เพื่อทางเข้าข้างหน้า
กูควรเฮ้ยใครโดน
โอ้โอ้ my god โอ้
ไอ้อัพโดน
my god
ยิงอยู่เพื่อน
อ๋อจะตายหากู
โอ้โห โดนลุมล้อม ใครมี medic ให้กูมั่ง
โอ้
Shoot that screamer! Don't you give up. Need to reload. How many do I owe you now?
โอเค
ปวด
เฮ้ยกูได้ยินเสียงบิ๊กบอส
กล่องกระสุนอยู่ไหนแล้ววะ
รถขาว
โอเค
เอ้ยไม่ใช่รถขาว
ไม่ใช่รถนี้
รถ รถบรรทุก เฮ้ยบ๊อบบ๊อบระวัง
เฮ้ยเหี้ยระเบิ
Got a weird one here.
โอ้ยหลังกู
โอ้ โดนกูอีก ไปฆ่า Screamer ก่อนเดี๋ยวกูไปเอง
We've heard enough.
Restart ตรงไหนวะ restart ไฟเหรอไฟฟ้า
เออที่ไอ้บอสอะ
อืมโดน ตรงนี้ บูสองเรียบร้อย
โอเคโอเค
แล้วมันขึ้นไปแล้วน่ะ
อุ้ย ข้างบนมีฮิวอันหนึ่ง
แป๊บนึงกูต้องมาสับไอ้ไฟนี่ก่อน
สับยังสับใช่ไหม
สับแล้วสับแล้ว
มาจากฝั่งนี้
ฝั่งนี้ไม่มีป้อมปืนเลยใช่ไหม
ฝั่งนู้นมา
หัวเยอะเยอะจังวะ
โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
โอ้ยช่วยกูหมดเลย
อืม
แป๊บนึง
Peak performance, baby.
Scream ตรงนู้นเดี๋ยวกูเติมกระสุนไปยิงมันเอง
Unplug that screamer!
กูเหรอ
มาที่กูหน่อยที่กูน่าจะมาเยอะ
ไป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 
Round two, let's go.
มีป้อมปืนเยอะ โอ้ my god
เออ
Mess with the bull, get the horn.
อย่าหามุมยิงก่อนว่ายังไม่เยอะ ไปยิง
เฮ้ยเฮียขึ้นมาแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว
โดนเลย
โอ้โห
โอ้เยอะจังวะ
Swapping mags.
ตัวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
วัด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 
เฮ้ย
ที่ stadium ที่ stadium อย่าโดนไม่กี่ตัวเอง
มันว่าเดททูอะไรนะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
เข้าไปที่โซนเข้าไปที่โซน
Put down that infector! Hell yeah! Fire, asshole!
ผีเฮียอะไรอื่นชิบหายตัวนี้
I was born for this.
มากันเต็มสนามโอ้ จบสักที กว่าจะจบ
เออ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย